กองทุนการออมแห่งชาติครับ เปิดตัวโครงการสลากเกษียณสัญจรทั่วไทยในวาระครบรอบ เก้า ปีครับ เปิดตัวเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งนายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานเปิดโครงการสลากเกษียณสัญจรทั่วไทย ในวาระครบรอบ เก้า ปีกองทุนการออมแห่งชาติ ว่ารัฐบาลเปิดแคมเปญเนี่ยให้ความสำคัญกับการพัฒนาส่วนต่างๆ เศรษฐกิจสังคมให้เข้มแข็ง โดยเฉพาะความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทย การกระจายรายได้อย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมยั่งยืน จึงมีนโยบายสลากเกษียณ ซึ่งเป็นโครงการที่ต้องการให้คนไทยมีเงินเก็บออมไว้ใช้ยามเกษียณผ่านการซื้อสลาก ปัจจุบันครับไม่ต้องพูดกันแล้วล่ะ ประเทศไทยเนี่ยก้าวเข้าสู่วัยชราอย่างเต็มรูปแบบพีระมิดหัวกลับกันไปแล้วเด็กเกิดน้อยวัยรุ่นก็เติบโตไปเป็นคนแก่ในอนาคต
ครับ
ตอนนี้การทำแคมเปญสลากเกษียณ vision ใหม่ เป็นการออมรับสังคมผู้สูงวัย พูดคุยแลกเปลี่ยนทั้งความเป็นมาแนวทางในการขับเคลื่อนนโยบายสลากเกษียณพร้อมแผนงานการออมของกอช บทบาทนะครับของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีนัยยะอย่างไรบ้าง
โดยกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอชนะฮะในฐานะหน่วยงานภายใต้การกำกับของกระทรวงการคลัง ได้เห็นถึงความสำคัญนะฮะของการวางแผนทางการเงินเพื่อให้ประชาชนเนี่ยที่อยู่นอกระบบแรงงานทุกเพศทุกวัย หรือว่าผู้ประกอบอาชีพอิสระที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง สิบหก ปี สามารถเริ่มออมได้เลยนะครับ ตั้งแต่ ห้าสิบ บาท แต่ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีครับ โดยรัฐเนี่ยสมทบไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อปี ให้เงินออมไว้ใช้ในยามเกษียณเพื่อความมั่นคงของชีวิตในช่วงสูงวัย เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงฮะ